เออ
อืม
อ๋อนั่น
อืม
เออ
ไม่รอบเลยมาให้หยุดยา
เออแต่ยุบยาน่ะ
เขาว่าเผื่อไอ้ยันก็บอกว่าเป็นอะไร
อ่า มันว่า ปอดอักเสบ
ปอด ว่าเลยถ้าไอไม่เกี่ยวกับปอด
อ่าปอด
เออนั่นก็หยุดเลย
เออ เออ
ไอถึงกับหอบ
ไม่ครับที่
ไม่ฮอบที่แหละมันไม่ฮอบที่
แต่ถ้าไอแรงๆมันเหนื่อยแหละนะ
เออมันเนื้อ
เออ
เป็นเสมหะกันไหม
แหละคือ
เออมันออกเลย
ออกเสมหะใช่ไหมเพราะมันอัดอยู่นะ
มันเนื้อ
อืม
แน่นนะออกกันนะแต่มันไม่ออกกัน
นั่นแหละ
ถึงเสมหะออกไหมเวลาคากันไม่
เออมันก็เลย
มันติดนะ
อืม
เราเห็นหมาเล่าเลยวัย80 กว่าปีนั้นธรรมดาเลย
เออ
นอนคือผ้าเทนั่นคือติดนั่นเสมหะเรื่องชอบกินน้ำแข็งกันซ่องนอนจอพัดลมตลอด
อ๋อนี่คือปัดลมเลย
ถึงพัดลมอยู่จอคือหยิบเส้ชั่วโมงนั้น
อืมอืม
พัดลมมัน
อืม
ถ้าว่าทำไมหนักเลยกะถ้ามาที่บ้านก็คือจอพัดลมหยิบเส้ชั่วโมงพอจอพัดลมหยิบเส้ชั่วโมงถึงงานแรกไม่ฟังอยู่แล้วคนแต่แรกกัน
เออมันแก่
บางวันเราจะมาสไตล์มาของมันได้คือดอนนี่
อืม อืมนั่นแหละ
เราไม่ก่อยข้าวแก่เราอีกขันตัว
อืม
คนแก่ๆแบบนั้นแหละ
ซึ่งแต่ว่าเรื่องเราบางมันจะมาเราต้องใช้เสียงดังนะ
อืม
ซึ่งถ้าเราฟังนี่ป้าไปอยู่ร้าน เสร็จแล้วแต่ว่าคนมาพานมาได้ยินนั่นนะว่าโลกแรงยาบจังกันนะ
อืม
จริงไหมแรงไม่ค่อยฟัง
อืม
ไม่ค่อยได้ยินกันถึงไม่ฟังกัน
เออมา
ซึ่งมาแล้วก็จะตายเลยหมดเลยเนี่ยสั่งกาแฟมาเลยว่าเอากาแฟเราแล้วนึกว่า เราไปกินไปกินมาก็พนันเลยว่ะแต่กินไล่ฮ้อเลยนะพอเสร็จแล้วว่าซื้อเราเอากาแฟไปถึงอะ เอากาแฟนั้นมาให้กูลาเดี๋ยวกาแฟนี้เราเอาสีทองให้เลย
อืม
เอาสีแดงนี่สีแดงดีกว่าให้หน่อยแล้วนัวนั้นนึกมีการถักกันนั่นลาเลย
อืม
ถักกันไม่ได้ละเลย เราแต่ละคนนี้
ไม่สีแดงมันเข้มสีแดงมันเข้มข้นกว่าล่ะ
เออเหมือน เออสีแดง
แสดงว่าแกโรตัวและแกนอนรับบายบางมันพอแกกินสีแดงงั้นถึงแกแหลกนวลจากอารมณ์ร้อนนั้นมาเรา80
เออเออ
กว่าปีนะ นี่เราบางมันเลี้ยงก็ได้ฟังแต่มาแต่นี่เราแกงแชร์กับแกเพิ่งมานั่งคุยตรงเนี้ยมารับแกนะครับมานั่งคุย แก85 ปีค่ะ85 ปีซึ่งแกอารมณ์ร้อนเป็นคนใจร้อนเป็นคนเมฆขาบางมันนึกออกไหม
เออ
คนเป็นเมฆขังหยดโยนยุงตลอดถึงอะไรตะกี้ก็วีนนั้น แต่ว่างเนียนเห็นอารมณ์ดีขึ้นเป็นงานนอนรับแล้วนึกว่านอนแต่ยุ่งใจแต่นอนเบ้อแต่อะไรนี่ตอนนี้นอนคือดีขึ้นนึกไอ้เทคากันเบาๆลงมาจากโน้นแต่คากแต่คากแต่คากไม่ได้หยุดเลย
อืม
เบาลง พอเบาลงเสร็จวันนั้น หอบเราเอาแคปซูลแต่สีเขียวแต่บางมันกินนะ
อืม
แกะแคปซูลกับช่วงนึงผสมน้ำเพื่อให้กินนึง เนี่ยเข้ามา นึงแล้วบางมันมาคุยอะไรฟังมังอะไรไหมอ่ะ
มา
มาเยี่ยมเฉยๆมาเยี่ยมกันดีเลยแล้วบางทำอะไรอยู่กันตอนเนี้ย
ทำได้ดีว่าจิบลูกเบี้ยนิดนึง
สวนนี่แหละนะแต่ซอกแซกซอกแซกใต้บ้านเนี่ยนะ
โอ้ย เห็นเป็นลายหน่วยอะนะ
อืม ฮะ
ผมเห็นเป็นลายหน่วยเลยเรียน
แค่ซุกแหละ
อ๋ออืม มันเสียมันล้นมัดนั่นมันเป็นนั่นน่ะเป็นอะไรเป็นต่อ
อื ม
อะไร
หยอดนั้น
ต่อหยอด
เห็น
อ๋อแต่ช่วงฝนลงแบบวันก่อนนี่
เออแต่ก่อน
เห็น
มันทุกคนเป็น
ที่แรกนี่มันเป็นติดนี่ไม่
อืม
เห็นหมดทำรังเลยดิหน่วยเต็ม
เออ เราไม่จะล่าเลย
อืม
เรียนฟันอะไรเดี๋ยวเรียนนะ
เออเดี๋ยวไปมัน
หมอนทอง
ไปท้ายรัวเลยมาเดี๋ยว
ต้อง
แม่ตายดี
กี่ปีแล้วเขามาเป็นกี่ปีแล้ว
5 ปีนี่ยัง
บีทีห้าเนี่ยกัน
ตอนอ๋อตอนไม่ใหญ่ที่
อ๋อตอนนั้นเลยกันนะ
เนี่ยเยอะนะครับ
เดี๋ยว
เนี่ยลูกเต่าหัวเราเลย
เออ
ตอนเอียด
อืม ตอนไม่ใหญ่
ไม่มาจนใจได้แหละ
อ๋อตอนใหญ่
ตอนเออตอนไม่สูงไม่ใหญ่แต่ว่าพอไอ้นั่น
อืม
ใช่
เลยแล้ว
ปีแล้วนี่ตอนนึงนั่น
ปุ๋ย
งั้นในตาวันตาต้นม่วงกันได้เลย
ใครปันทานี้ เท่าต้นหวงนั้นได้
อ๋อ
อืม
ปีแล้วนี่มันเป็นไรโลกแล้วมันไม่เสียปีนี้มัน
อืม
อืม
เป็นเราจะ
คือลำต้นสมบูรณ์อยู่นะ
อืมเสีย
อืม ถึงเลยกี่คนเนี่ยอยู่สองคนเนี้ย
สองคนนี่หรอแล้ว
สองคนนี้
อยู่สองคนตายายนี่นะ
อืม
ตายายมันโหลงยนต์ฐานในบ้าน
อืม
เราลงอยู่ในบ้าน
อืมเอาไปได้ครอบครัวมันเลยนะ
อืมก็ดีเหมือนกันเลยอยู่สองคนตายายติดนุ้น
อืม
มาเยี่ยมง่ายหรอกเบอร์
อืม
คนแต่นี้ดั้งเดิมเลยเหรอ
เออ
อ๋อท่านี่เขาเล่นแขกเพศหนักบางมันอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
แค่มัน
นึกว่ามาจากตาเนี่ยอยู่สงขลาอยู่ดอนขี้เล็ก
อยู่ในบ้านเดิมอยู่ใน ปาคีเล็ก
ดอนขี้เล็ก
ดอนคีเล็ก
แต่นูแลแต่ทางนูแถวควนหินตานูตาแกก็ย่อไปนู
อ่า
ไปโยไม้สดนัว แถวน้ำใจดูจากมาแถวน้ำใจ
เออดอนคีเล็กมันก็โรนั่นได้ยินคออยู่แรงนั่นแหละ
ได้ยินแล้วนะ
แต่ว่า
ได้ยินแล้ว
อืมอืม
ที่เราเปิดร้านข้าวอยู่ที่หน้าโรงเรียนน้ำใจ บ้านนั้นอยู่ดอนขี้เล็ก
อืม อืมอืม
แต่ก็ออกกันมาอยู่ข้างนอกนานนู้นนี่แหละกัน
อืม
มาอยู่นานนู้นย้ายเนี่ยบางมันก็ไปเลยเลยที่ร้านนะ
อืม
เปิดร้านข้าวเลย
อืม
จากนู้นเปิดแต่กระบี่ถึงก็มาเปิดถึงย้ายมาอยู่ที่บ้านสิว่าปีอะไรแล้วเปิดตรงนั้นแต่แค่พอนอกห้องเหลือกันแล้ว
อืมอืม
พาบางมันไปกินข้าวแล้วแล้ว ถ้าผ่านไปก็แวะไปกินข้าวกินน้ำได้แล้วคุณนั้น
เออ เออ
อยู่หน้าโรงเรียนนำใจอยู่ข้างปนอกห้องลึก
อืมอืม
ซึ่งกาตอนนี้ก็ให้พี่สาวเลยเป็นคนอยู่ที่ร้าน
อืมอืม
ซึ่งเราก็ วันก่อนมาพบบางมานโดยบังเอิญเตโดเตนาวีเตสากรโดเพื่อนแนะนำเสร็จแล้วก็พาพอแนะนำกับบางมานก็ไปฟังไงไปฟังเรื่องปุ๋ยไปฟังเรื่องบางมานแกเสิร์ชยากินแกตั้งเสิร์ชยากินทางเฟซบุ๊ก
อืม อืม อืม
แต่ว่าก้องเอิญด้วยนะเสร็จแล้วพอไปพบบางมานเราก็เลยชวนบางมานนั้นไป ให้หมอจีนที่เราทำอยู่ตรงนี้แล้วหมอจีนหมอแพทย์แผนโบราณแล้วหมอสมุนไพรจีนนี่แหละหมอที่เรียนจบมานี่ ปรากฏว่าหมอก็แนะนำให้บางมันกินยาสูตรของเขาอะนะพนันเนี่ยแกก็เลยแกว่าแกบายเรื่องเขานี่แกไม่เที่ยวเขาเรียกอะไรอะเตละแม่
อืม
อืมไม่เป็นนวล
อ่อนแอ
ขานั้นขาไม่มีแรงนั้น
อืม
ขาไม่แรง
พอขาไม่มีแรงพอสักผักเรา กินไปสัก2-3 เดือนช่วงปีที่แล้วเรียนกับหาบางมาทีนี้มีปุ๋ยกันเรียนไม่ออกโลกมา7
อืม
ปีแล้ว
อืม
ได้เวลาเป็นแล้วแต่ไม่เป็นโรค พอได้เวลาเป็นแล้วไม่เป็นโรคก็ลองเอาปุ๋ยเนี้ยไปลองใส่สัก9 ตอน 10 ตอนตรงนั้นแล้วล้างบ้านอ่ะนะ ก็ปรากฏว่าเนี่ยปีเนี้ยไปทำเรียนมาตั้งนุกกันที่นี่คือขึ้นเป็นโลมาเลยแหละ งานและเตมาเตไปว่าบางมันไปมีใครไปเราไปเรียนแถวประกอบบางว่าเราก็ไม่ว่าถึงประกอบที่
อืม
แต่รู้จักด่านประกอบมั่งเนี่ยน้องก็เพิ่งมาครั้งแรกเนี่ยพอมาก็เลยบางมันว่านัดกันว่าก็มาไปคุยตามความ
อืม